นะลูก เอ้ย หยังลูก เฮ็ดหยัง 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 สวัสดีค่ะ ช่วงเช้าๆ นะคะ มื้อนี้สาวหม่องก็สิพามาอัปเดตกระเทียมเบิ่งว่าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง ลงหัวหรือยัง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน ก่อนสิไปรับชมก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้สาวหม่องนำแน่เด้อค่ะ กับบรรยากาศนอนนาคือเก่า บรรยากาศก็ลมหนาว พัดมาตึงๆ มื้อคืนนี้ลมแฮงคักพี่น้อง พัดเต็นท์นอนสาวหม่องเกือบกระเจิงเลยค่ะ ลมแฮงคักอีหลีค่ะ หนาวก็หนาวค่ะ เมื่อคืนนี้ ตอนนี้เขากะสาวหม่องเช็คอุณหภูมิอยู่ค่ะ ว่าจักองศาเนาะค่ะ สำหรับเช้านี้เด้อค่ะ ลมหนาวพัดแฮงคัก นี่ สาวหม่องห้อยเทอร์โมมิเตอร์ไว้ อยู่กับอันนี้พี่น้อง มัวนี่ ช่วงเช้าๆ กล้องก็บ่ค่อยเป็นใจปานใด กำลังสิเริ่มเย็นลงค่ะ อยู่ที่ 14 องศาเด้อค่ะพี่น้องนี่ ค่อนไปทาง 15 น้อยๆ 14 องศาจุด 5 ค่ะ ก็ถือว่าหนาวเย็นอยู่ดีค่ะ หนาวลมค่ะ เป็นหนาวแห้งเด้อพี่น้อง รู้สึกหนาวแฮงอยู่เด้อค่ะ ทางอื่นเพิ่นหนาวชื้นหนาวหยังปะบ่ปานใด แต่บ้านเฮามันหนาวแห้งเย็นมือแตก ปากก็แตกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ไปเบิ่งกระเทียมกันเลยค่ะ กระเทียมสาวหม่องก็ปลูกห่างเติบอยู่ ปลูกห่างอยู่ค่ะ ต้นก็พอใช้ได้อยู่ เพราะว่าปีนี้เพิ่นหนาว ถ้าหน้าหนาวแบบกระเทียมอัน แถวนี้ต้นบ่ใหญ่ค่ะนี่ หนานนี่ หนานนี่ต้นบ่ใหญ่ แต่ว่าสาวหม่องสิโกยหัวให้เพิ่นให้เบิ่งเด้อค่ะ สาวหม่องปลูกห่างอยู่เด้อค่ะ บ่ได้ปลูกถี่ ว่าหัวเพิ่นได้ขนาดใดแล้ว เดี๋ยวเรามาโกยเบิ่ง ว่าสิลงหัวส่ำใด เพราะว่าปลูกหล้าเพิ่นค่ะ ปลูกหล้าหมู่ ก็ต้นบ่น้อยบ่ใหญ่ค่ะ พอดี สำหรับนี่แต่สาวหม่องว่าต้นน้อย มันน้อยกว่าหมู่นะคะ โซนนี้ หดน้ำก็หดเปียกอยู่ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้กระเทียมกำลังสิลงหัว เพิ่นก็ต้องการน้ำ นี่ค่ะ นี่ ในส่ำนี้กำลังสิลงขาไก่ลงหัวค่ะ บ่ได้หัวน้อยเด้อค่ะ หัวใหญ่เติบอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นทันได้ลงเต็มที่ จะลงกว่านี้อีกหลายค่ะ เพราะว่าเพิ่นอันแรกๆ เนาะ เพิ่นก็ลงขาไก่ได้ส่ำนี้ก่อน เฮาก็หดน้ำเปียกๆ ค่ะ ช่วงนี้ เพราะว่าผักกำลังเร่งน้ำค่ะ ถ้าเพิ่นใหญ่แล้วจักหน่อย ค่อยเฮางดน้ำพี่น้อง หดบ่า หดมื้อเว้นมื้อ ช่วงนี้หดเปียกๆ ก่อน พามาเบิ่งอีกต้นหนึ่งค่ะ พาเบิ่งต้นนี้เด้อค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะนี่ กระเทียมค่ะ นี่พี่น้อง นี่กำลังสิลงเป็นเต้าแล้วค่ะ ต้นก็ใหญ่เติบอยู่ แต่ว่าหัวก็ทันได้ใหญ่ปานใด เพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้ลงสุดเด้อค่ะ กำลังสิลงส่ำนี้ก่อน ก็กุยให้เบิ่งเด้อค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งหลายๆ ต้นว่าเพิ่นหัวส่ำใดแล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสิลงหัวระยะไล่ๆ กัน บางต้นก็หัวใหญ่ บางต้นก็หัวน้อยเด้อค่ะ บ่เห็นหญ้า ลกหญ้าก่อน ลกหญ้าไปพร้อมเด้อค่ะ นี่ หญ้าผักโขมค่ะ ผักโขมแดง นี่ เป็นผักโขมแดง มันเหง้าใหญ่ เฮ็ดให้ผักเฮามันบ่งามค่ะ มันจะแย่งอาหาร หม่องนี้ดินแก่นหลายค่ะ นี่ หม่องนี้ดินแก่นๆ นี่ เพิ่นก็จะลงหัวประมาณส่ำนี้ค่ะ ถมไว้ก่อนค่ะ ลางเทื่อต้นน้อยก็หัวใหญ่กันเด้ค่ะ นี่ ลักษณะอย่างต้นเนี่ยค่ะ นี่ โอ้ย นี่ ต้นนี้เพิ่นลงหัวเกือบใหญ่แล้วเด้ค่ะ ลักษณะต้นน้อยๆ นะคะ เห็นบ่ กระเทียม เพิ่นก็สิลงหัวใหญ่หัวน้อยปนกัน แต่ว่าต้นใหญ่ก็หัวใหญ่เด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้อันนั้นพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวมันบังกล้อง ใบผักกาด นะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไกลๆ นี่ ลักษณะ นี่ จะเปรียบเทียบลักษณะหัวกับต้นค่ะ เพิ่นบ่ทันได้ลงใหญ่เด้อค่ะ จะลงใหญ่กว่านี้อยู่พี่น้อง แต่ว่ากำลังเริ่มแรกค่ะ เพิ่นก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ถือว่าดีอยู่เด้อค่ะ บ่ได้หัวน้อยเด้อค่ะ เพิ่นสิใหญ่กว่านี้อยู่ ถ้าใหญ่แล้วจะออกแดงๆ หน่อยนึง อันนี้หัวเพิ่นเป็นขาวๆ อยู่ค่ะ หัวเพิ่นยังเป็นขาวๆ อยู่ ก็บ่ทันได้ลงใหญ่ปานใด นี่ค่ะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ กระเทียมปีนี้ อากาศมันหนาว ถ้าอากาศหนาวๆ นี่กระเทียมมักอยู่ค่ะ ถ้าหนาวเกินนี่ มันก็จั่งใดล่ะพี่น้อง มันก็สิเฉาเด้ ต้นไม้ใบผัก นี่ค่ะ ขวดต้นนี้เบิ่งอีกก็ได้พี่น้อง <laughs> พาพี่น้องขวดเบิ่งหลายๆ ต้นค่ะ จะได้เปรียบเทียบใส่กันว่า มันเป็นแบบใด นี่ ขนาดต้นน้อยๆ นะคะ ต้นน้อยๆ มักสิลงหัวไวกว่าต้นใหญ่เด้อค่ะ นี่ บ่แม่นหัวน้อยเด้อค่ะ ใหญ่เติบอยู่เด้อ ขนาดต้นน้อยๆ นะ นี่ ลงหัวค่ะ ดินอาจสิแก่นแหน่จักหน่อยค่ะ พู้นนะ ลงหัวไวกว่าต้นใหญ่ค่ะ เพราะว่าต้นใหญ่นี่เพิ่นยังว่าตะของงามอยู่ โอ้ย ดินนี่ยังแก่นคักแก่นแน่ พี่น้องเบิ่ง พู้นนะค่ะ ขนาดหดน้ำอยู่เด้อค่ะ มันเป็นดินเหนียว บ้านสาวหม่องเป็นดินเหนียวเด้อค่ะ เพิ่นก็เลยอยากแก่นแหน่จักหน่อย นี่ ถ้าเป็นดินทรายก็บ่แก่นปานนี้ดอกพี่น้อง อันนี้ดินเหนียวๆ เลยเด้อค่ะ นี่ ถมไปคืนค่ะ หดน้ำตอนแลงก็หดน้ำออก บ่ค่อยเปียกปานใด นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะกระเทียม ปลูกไว้เฮาก็ได้อยู่ได้กินค่ะ เพราะว่าเฮาซื้อเขาก็บ่ไหวเนาะพี่น้อง เพราะว่าหน้าหนาวเฮาก็ปลูกได้อยู่ ถ้าซื้อกินก็บ่ฮู้ว่าเขาใส่หยังแหน่ แต่เฮาปลูกเองเฮาก็มั่นใจเฮาค่ะ มั่นใจว่าเฮาเฮ็ดปลอดภัยที่สุดแล้วค่ะ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเด้อค่ะ เบิ่งฝั่งอื่น หอมแดงเดี๋ยวจะอัปเดตดอกค่ะ เที่ยวหลังก่อน เพราะว่าเที่ยวนี้อัปเดตกระเทียมก่อนค่ะ ซุเทื่อถ่ายแต่หอมแดงให้พี่น้องเบิ่งหลาย เดี๋ยวพี่น้องก็สิเบื่อ นี่ค่ะ อัปเดตแปลงกระเทียมเนาะค่ะ บรรยากาศงามบ่ค่ะ กระเทียมกำลังตั้งสูซ้อ ต้นใหญ่หัวบ่ใหญ่ตามดอกเด้อค่ะ เพราะว่ามันทันได้ใหญ่ มันสิใหญ่คักอยู่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นงามอยู่ งามใบ กำลังงามใบอยู่ ต้นใหญ่ ต้นสูง ต้นสันดีอยู่ค่ะ พู้นน่ะ ใบใหญ่ใบงาม กระเทียมชูช่อ นี่ค่ะ มาอีกมุมหนึ่ง มุมนี้ก็กระเทียมก็ต้นใหญ่เติบอยู่ค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใกล้ๆ นานนี้แปลงนี้ก็ต้นใหญ่ต้นอ้วนดีค่ะ บรรยากาศช่วงนี้ก็ลมวีๆ น้อยๆ แต่ลมแบบเมื่อคืนนี้บ่ไหวพี่น้อง ลมแฮงอีหลี นอนไฮ่นอนนานี่บ่ไหวเลยค่ะ พู้นน่ะ กระเทียมกำลังงามมากค่ะ นานนี้เนาะค่ะ ต้นใหญ่ ต้นอ้วนค่ะ เดี๋ยวสาวหม่องก็สิโกยให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่นะ บ่แม่นต้นน้อยเด้ ให้เบิ่งค่ะ เบิ่งในกล้องมันอาจสิต้นบ่ปานใด แต่ว่าของจริงต้นใหญ่เติบอยู่เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องมาเห็นก็สิสะออนกับสาวหม่องอยู่เด้ เบิ่งนิ้วชี้กับต้นสาวหม่อง เบิ่ง พู้นน่ะ งามบ่ค่ะ เบิ่งนิ้วชี้กับต้นกระเทียมค่ะ นิ้วชี้สาวหม่องก็ว่านิ้วใหญ่เติบแล้วเด้ค่ะ พู้นน่ะ เดี๋ยวเฮาโกยเบิ่ง ตอนนี้เพิ่นงามใบ นี่ เบิ่งใบ ลักษณะใบเพิ่น ใบเพิ่นนี่เตาะเงี่ยงไปจั่งซี้นะคะ เตาะเงี่ยงไปจั่งซี้ เอาไปแจ่วป่นแจ่วหยังก็ได้ค่ะ นี่ลองโกยเบิ่ง หัวใหญ่เพิ่นก็จะหัวใหญ่อยู่ แต่ว่าเพิ่นกำลังเริ่มแรกค่ะ เพิ่นกำลังอันนั่น เพิ่นบ่ทันได้ลงหัวใหญ่ดอกค่ะ เพิ่นกำลังบาใบอยู่ เห็นบ่ บ่สมกับต้นเลยค่ะ เห็นบ่ เพราะว่าเพิ่นกำลังสิลงขาไก่นี่ล่ะ เป็นข้อๆ แบบนี้เขาเอิ้นลงขาไก่เด้อค่ะ เห็นข้อต่อไก่บ่พี่น้อง มันเป็นอันน้อย แล้วก็เป็นป่องขาไก่ แล้วก็หม่องนี้เป็นหัวกระดูกข้อต่อเนี่ยค่ะ เขาเลยเอิ้นขาไก่ กำลังลงขาไก่ค่ะ นี่ล่ะ สาเหตุที่เฮาเอิ้นกระเทียมกำลังลงขาไก่ เพิ่นก็สิใหญ่กว่านี้คักเลยค่ะ ใหญ่ๆ เลยค่ะนี่ ปีนี้น้องๆ กระเทียมจีนเด้อ ถ้าบ่ว่ากระเทียมจีนนะคะ เพราะว่ามันหนาว อากาศหนาว หนาวตลอดเลยค่ะ ตั้งแต่เข้าหน้าหนาวมาบ้านสาวหม่องหนาวทุกมื้อเลยค่ะ หนาวพีกๆ อีหลี ตอนนั้นก็ 8 องศาค่ะ อันนี้สาวหม่องคิดว่าแต่จะฮ้อนอีก ก็ยังหนาวมาอีกแล้วค่ะนี่ ลมหนาวมาอีก วีวี มื้อนี้ก็อยู่ที่ 14 องศาค่ะ คือจั่งตอนแรกที่สาวหม่องเกริ่นละ ถมไว้ดีๆ ก่อนค่ะ มีพี่น้องทางบ้านถามเข้ามาว่าอยากได้แนวกระเทียมเนาะค่ะ ปีนี้สาวหม่องบ่ได้ปลูกขายเด้อค่ะ เพราะว่าสาวหม่องปลูกไว้ถ้าแนวปีหน้าค่ะ เพราะว่ามันก็บ่หลาย ปีหน้าสาวหม่องสิปลูกหลายอยู่ค่ะ จะปลูกเป็นหลายๆ พุ้นละ เป็นงานสองงานพุ้นละพี่น้อง เท่าที่เฮ็ดได้ค่ะ เฮาปลูกเท่าที่เฮาเฮ็ดได้ ปลูกไว้ถ้าขายค่ะ แต่ปีนี้ปลูกทำพันธุ์ก่อนเด้อค่ะ เอาแนวไว้ก่อน เดี๋ยวปีหน้าขายแท้แน่นอนค่ะ พี่น้องท่านใดอยากได้ก็ทักเข้ามาทางไลน์เด้อค่ะ เข้ามาทางไลน์ที่ ID ไลน์ค่ะ หรือว่าแฟนเพจสาวหม่อง Channel เนาะพี่น้อง เฟซบุ๊กแฟนเพจเด้อค่ะ ID ไลน์สาวหม่องกะ 0647750410 เด้อค่ะ ฟังทันบ่ค่ะ ID ไลน์สาวหม่อง 0647750410 เด้อค่ะ ID ไลน์พี่น้องกะทักเข้ามาเด้อค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ละค่ะ แต่ปีนี้บอกไว้ก่อนเด้อค่ะ บ่ได้ขายเด้อพี่น้อง ปลูกไว้ทำพันธุ์ก่อน กระเทียมพันธุ์ก็สิแพงกว่าซื้อไปกินเด้อค่ะ เพราะว่าเป็นพันธุ์เก็บได้เป็นปีกว่าๆ เด้อพี่น้อง กระเทียมเก็บได้เป็นปี กระเทียมสูงเลยหัวเข่าอีกค่ะ เพราะว่าสาวหม่องปลูกห่าง เพิ่นก็เลยต้นใหญ่ ถ้าปลูกถี่ก็ต้นก็สิเบียดกันแฮ่งสูงกว่านี้ค่ะ แต่ต้นจะบ่ใหญ่ปานนี้ อากาศหนาวๆ แบบนี้ปลูกกระเทียมนี่ กระเทียมนี่มักชูช่อต้นชันเลยค่ะ นี่ล่ะสังเกตกระเทียม ถ้ากระเทียมงามใบก็สิสั้นซีรีแบบนี้ สั้นซื่อดิ่งแบบนี้ กะคลิปนี้ตะเว็นกำลังสิขึ้นแล้วค่ะ บรรยากาศขี้ฟ้ากะครึมๆ ค่ะ บรรยากาศลมหนาวกำลังมาใหม่ กะคลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ งามบ่ค่ะ